สวัสดีค่ะ ใส่แมสอย่างไรให้ติดโควิดนะคะ คนไข้ดิฉันเองค่ะ ใส่แบบนี้ค่ะ จะติดโควิดแน่นอน ใส่ไว้ที่ปลายจมูกแบบนี้นะคะ หรือบางทีเวลาพูดนิดนึงหล่นลงมาอย่างนี้ บางทีนอนๆฟอกเลือดอยู่แอบเผยอไว้อย่างนี้ ใส่อย่างนี้เท่ากับไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ามันเห็นรูจมูกเห็นไหมคะ ถ้าใส่หน้ากากแล้วเห็นรูจมูกได้ ถือว่าใส่ไม่ถูกต้องค่ะ แล้ววิธีที่ใส่ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องให้มันแนบสนิทมาจนถึงดั้งนี่เลยนะคะ อ่ะใส่ชั้นเดียวก็ได้นะคะสำหรับคนที่แบบไม่สะดวกหรือหายใจไม่ออก แต่อย่างที่บอกเน้นย้ำหลายรอบแล้ว ใส่ให้แนบสนิท ใส่ให้ครอบคลุมมาถึงดั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ save ตัวเองหน่อย ใส่หน้ากาก2ชั้น จะเป็นหน้ากากผ้าก็ได้นะคะทำไมเขาถึงให้ใส่หน้ากากเป็นหน้ากากผ้าแทนหน้ากากอนามัย ก็เพราะว่ามันจะทำให้แนบสนิทมากกว่า เห็นไหมคะ แนบสนิท แนบสนิทมากกว่า แต่ถ้าเราใส่เป็นหน้ากากอนามัย2ชั้น มันก็คือจะแบบมันไม่ค่อยแนบเท่าไง หรือว่าจะเป็นหน้ากาก2ชั้น แต่ว่าเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะคะ จัดทรงของตัวเองให้ดีให้มันแนบ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้ากากธรรมดากับเป็นรุ่นนี้ KF94 เนี่ยจะรู้สึกว่าด้านข้างมันจะแนบขึ้นอีก ส่วนด้านบนเนี่ยก็ต้องคือใส่ให้ได้แบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้ถึงจะปลอดภัยนะคะทุกๆคน เป็นห่วงมากๆเลยเพราะว่าในคนไข้ที่แผนกก็มีบางคนก็แบบไม่ค่อยยอมใส่ คือพยายามเน้นย้ำแล้ว แต่ก็แบบใส่ก็จริงแต่ก็หลอยมาจนถึงตรงปลายจมูกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากติดโควิด เราจะต้องใส่หน้ากากแบบนี้ให้ครอบคลุมถึงดั้ง แล้วก็ต้องล้างมือบ่อยๆ แต่ถ้าเราอยากใส่เป็นแฟชั่นเพื่อไม่ให้ใครด่าแล้วติดโควิดได้ให้ใส่แบบนี้ค่ะ <laughs> แน่นอนนะคะว่าทุกคนตอนนี้ไม่มีใครอยากติดโควิดนะคะ ดังนั้นดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ใส่หน้ากากให้มิดชิดและถูกต้องครอบคลุมไปจนถึงดั้งแก้มคางเลยนะคะ แล้วก็2ก็คือต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆหรือจะเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์ก็ได้ หรือจะล้างมือด้วยสบู่ก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่ห่างคนงดเว้นการกินข้าวร่วมกันไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้ากินก็แบบจัดหันหน้าหันหลังไม่ให้มันชนกันนะคะ ด้วยรักและเป็นห่วงนะคะ สวัสดีค่ะ